เคยไหม ยิ่งแคร์ยิ่งเจ็บ ยิ่งพยายาม ยิ่งถูกทำร้าย คุณอาจคิดว่าถ้าอธิบายมากพอ ถ้านิ่งให้เขาเข้าใจ ถ้ารอให้เขาเห็นค่า เขาจะเปลี่ยน แต่ความจริงคือ คนที่ทำร้ายใจคุณไม่เคยกลัวการเสียคุณ เพราะคุณยังอยู่ตรงนั้นเสมอ คลิปนี้ไม่สอนให้คุณเอาคืน ไม่สอนให้คุณร้าย และไม่สอนให้คุณเล่นเกมกับใคร แต่จะพาคุณเข้าใจ 7 จิตวิทยา นิ่ง ไม่สนใจ ไม่แคร์คนที่ทำร้ายใจ ที่ทำให้คนที่เคยมองข้ามคุณ เริ่มรู้สึกสูญเสีย เริ่มเสียดาย และอยากกลับมาในวันที่คุณไม่ต้องการเขาแล้ว ถ้าคุณเคยเจ็บ เคยให้โอกาส เคยพยายามจนเหนื่อย คลิปนี้อาจเปลี่ยนมุมมองความรักของคุณไปตลอดกาล ข้อที่ 1 ความนิ่งคือการตัดพลังอำนาจของคนที่ทำร้ายคุณ คนที่ทำร้ายใจคุณไม่ได้เจ็บเพราะเขาเกลียดคุณ แต่เพราะเขารู้สึกว่าคุณยังให้ค่าเขาอยู่ มนุษย์จำนวนมากไม่ได้ต้องการชนะ แต่ต้องการรู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจเหนือจิตใจคนอื่น และสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจมากที่สุดคืออะไร ไม่ใช่การด่า ไม่ใช่การเอาคืน ไม่ใช่การอธิบาย แต่คือการที่คุณยังตอบสนองเขาอยู่ ทำไมเขาถึงกล้าทำร้ายคุณซ้ำๆ เพราะทุกครั้งที่คุณอธิบาย ขอความเข้าใจ ถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้กับฉัน แสดงความเสียใจให้เขาเห็น สมองของเขาจะตีความทันทีว่า ฉันยังสำคัญกับเขาอยู่ และเมื่อใครสักคนรู้ว่าตัวเองยังมีผลต่อความรู้สึกคุณ เขาจะไม่กลัวการเสียคุณเลย ความนิ่งคือการดึงพรมออกจากใต้เท้าเขา ทันทีที่คุณนิ่ง ไม่ตอบ ไม่อธิบาย ไม่แก้ตัว ไม่ประชด ไม่แสดงความเจ็บ สิ่งหนึ่งจะเกิดขึ้นทันทีในจิตใต้สำนึกของเขา คือ ฉันไม่รู้แล้วว่าฉันยังมีความหมายกับเขาหรือเปล่า และความไม่แน่ใจนี้คือสิ่งที่มนุษย์กลัวที่สุด ทำไมความนิ่งถึงทรงพลังกว่าคำพูดนับพัน เพราะคำพูดเปิดโอกาสให้โต้แย้ง แต่ความนิ่งไม่เปิดช่องให้ใครควบคุมเกม คนที่เคยทำร้ายคุณจะเริ่มตั้งคำถามในใจว่า หรือเขาไม่สนใจฉันแล้วจริง ๆ หรือฉันทำแรงไป หรือฉันกำลังจะเสียเขาไป และคำถามเหล่านี้จะวนซ้ำในหัวเขา ทั้งที่คุณไม่ได้พูดอะไรเลย จิตวิทยาเบื้องลึก คนจะอยากได้สิ่งที่เข้าถึงไม่ได้ เมื่อคุณเคย ตอบเร็ว อธิบายทุกอย่าง พยายามรักษาความสัมพันธ์ฝ่ายเดียว คุณคือสิ่งที่เข้าถึงง่าย แต่เมื่อคุณนิ่ง คุณกลายเป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถอ่านใจได้ และทันทีที่มนุษย์อ่านใจใครไม่ได้ เขาจะเริ่มอยากรู้ อยากได้คืน อยากแก้ตัว ไม่ใช่เพราะเขารักคุณมากขึ้น แต่เพราะเขากลัวเสียอำนาจ ความนิ่งที่ถูกต้องไม่ใช่การเล่นเกม ความนิ่งที่พูดถึงในจิตวิทยานี้ ไม่ใช่การนิ่งเพื่อให้เขาวิ่งตาม ไม่ใช่การนิ่งเพื่อเอาคืน ไม่ใช่การนิ่งแบบสะสมความแค้น แต่คือ ฉันไม่เอาใจไปวางไว้ในมือคนที่ไม่เห็นค่า ความนิ่งแบบนี้จะเปลี่ยนพลังในความสัมพันธ์ทันที จากคุณเป็นฝ่ายต้องการ กลายเป็นเขาเป็นฝ่ายรู้สึกสูญเสีย สัญญาณว่าความนิ่งเริ่มได้ผล คุณจะเริ่มเห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น เขาเริ่มทักมาแบบไม่มีเหตุผล เขาเริ่มถามว่าคุณเป็นอะไร เขาเริ่มอ่อนลงทั้งที่ก่อนหน้านี้แข็งใส่ เขาเริ่มพูดถึงอดีตดีๆ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นทั้งที่คุณไม่ง้อ ไม่อธิบาย ไม่เรียกร้อง จำไว้ให้ขึ้นใจ คนที่ทำร้ายคุณได้ เพราะเขารู้ว่าคุณยังแคร์ และวันที่คุณหยุดแคร์ในแบบที่เขาควบคุมไม่ได้ วันนั้นเองเขาจะเป็นฝ่ายอยากกลับมาเข้าใจคุณ
ข้อที่ 2 การหายไปอย่างสงบ คือแรงกระแทกทางจิตวิทยาที่ทำให้เขาเริ่มคิดถึงคุณแบบควบคุมไม่ได้ คนที่ทำร้ายใจคุณไม่เคยคิดว่าคุณจะหายไปจริง เขาคิดเสมอว่าไม่ว่าทำอะไรกับคุณ คุณก็ยังอยู่ตรงนั้น ยังรอ ยังแคร์ ยังเปิดประตูให้เขาเสมอ และนี่แหละคือเหตุผลที่เขากล้าทำร้ายคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยไม่รู้สึกกลัวการสูญเสีย การหายไปที่ทรงพลังที่สุด คือ หายไปโดยไม่ประกาศ ไม่ต้องโพสต์เศร้า ไม่ต้องประกาศตัดใจ ไม่ต้องบอกว่าฉันจะไม่ยุ่งกับเธอแล้ว เพราะการหายไปที่แท้จริงคือ การที่คุณหยุดมีปฏิกิริยาในโลกของเขา ไม่ตอบแชท ไม่ดูสตอรี่ ไม่กดไลค์ ไม่ถาม ไม่ตาม ไม่สืบ คุณไม่ได้แสดงตัวว่าโกรธ คุณไม่ได้แสดงตัวว่าเสียใจ คุณแค่ไม่อยู่ให้เขารับรู้ได้อีกต่อไป และนี่คือสิ่งที่สมองมนุษย์รับมือได้ยากที่สุด จิตวิทยาเบื้องลึก สมองมนุษย์กลัวการหายไปมากกว่าการทะเลาะ เวลาทะเลาะ สมองยังรับรู้ว่า ฉันยังมีอิทธิพลต่อเขา แต่เวลาคุณหายไปเงียบๆ สมองจะเริ่มตีความว่า หรือฉันไม่สำคัญแล้วจริง ๆ ความไม่แน่ใจนี้จะค่อยๆ ขยายตัว จากความเฉยกลายเป็นความกังวล จากความกังวลกลายเป็นความคิดถึง และสุดท้ายกลายเป็นความเสียใจ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย ทำไมคนถึงเริ่มคิดถึงคุณหลังจากคุณหายไป ไม่ใช่เพราะเขาเพิ่งรักคุณ แต่เพราะเขาเพิ่งรู้ว่าคุณเคยเติมเต็มช่องว่างบางอย่างในชีวิตเขา ก่อนหน้านี้เขาไม่รู้สึกถึงคุณค่า เพราะคุณอยู่ตลอด แต่ทันทีที่คุณหายไป ชีวิตเขาจะเริ่มมีช่วงว่างแปลกๆ ไม่มีคนฟัง ไม่มีคนรอ ไม่มีคนเข้าใจโดยไม่ต้องอธิบาย และสมองจะเริ่มย้อนกลับไปหาคนที่เคยอยู่ตรงนั้น ซึ่งก็คือคุณ การหายไปที่ถูกต้องไม่ใช่การหนี แต่คือการดึงตัวเองกลับมา คนจำนวนมากเข้าใจผิด คิดว่าการหายไปคือการแพ้ คือการยอม คือการหนีปัญหา แต่ในจิตวิทยาความสัมพันธ์ การหายไปอย่างสงบ คือการถอนพลังชีวิตของคุณกลับมา คุณเลิกเอา เวลา ความรู้สึก พลังใจ ไปหล่อเลี้ยงคนที่ไม่เห็นค่า และทันทีที่คุณหยุดหล่อเลี้ยง อีกฝ่ายจะเริ่มอ่อนแรงทางอารมณ์ ยิ่งคุณหายไปนิ่งเท่าไหร่ เขาจะยิ่งคิดแทนคุณมากขึ้นเท่านั้น สิ่งที่น่าขำคือ คนที่ทำร้ายคุณจะเป็นคนที่คิดแทนคุณเอง เขาจะเริ่มคิดว่า หรือฉันพูดแรงไป หรือฉันเห็นแก่ตัวเกินไป หรือฉันกำลังเสียคนดีๆไป และความคิดเหล่านี้จะวนซ้ำทุกคืน โดยที่คุณไม่ต้องทวง ไม่ต้องย้ำ ไม่ต้องอธิบาย เพราะความเงียบเปิดพื้นที่ให้จิตใต้สำนึกทำงานแทนคุณ สัญญาณว่าเขาเริ่มรู้สึกสูญเสียคุณจริง ๆ เขาทักมาแบบไม่มีเรื่องสำคัญ เขาส่งข้อความสั้นๆ เพื่อเช็คว่าคุณยังอยู่ไหม เขาเริ่มพูดถึงอดีตดีๆ เขาเริ่มขอโทษแบบอ้อมๆ ทั้งหมดนี้คือสัญญาณเดียวกัน เขาเริ่มกลัวการไม่มีคุณในชีวิต ไม่ใช่เพราะคุณพยายาม แต่เพราะคุณหยุดพยายาม จำไว้ให้ชัด คนจะไม่รู้คุณค่าถ้ายังไม่เคยเสีย และการหายไปอย่างสงบ คือวิธีเดียวที่ทำให้เขาได้รู้สึกถึงการเสีย โดยไม่ต้องทะเลาะ
ข้อที่ 3 เลิกอธิบายตัวเอง คือการตัดสิทธิ์เขาออกจากการตัดสินคุณ และทำให้เขาเริ่มอยากกลับมาเข้าใจคุณเอง คนที่ทำร้ายใจคุณ ไม่ใช่คนที่ไม่เข้าใจคุณ แต่คือคนที่ไม่เคยพยายามเข้าใจตั้งแต่แรก และทุกครั้งที่คุณพยายามอธิบาย คุณกำลังทำสิ่งหนึ่งซ้ำๆโดยไม่รู้ตัว คือ ยื่นอำนาจในการตัดสินคุณให้กับคนที่ไม่เห็นค่าคุณ ทำไมการอธิบายตัวเองถึงทำให้คุณดูด้อยค่าลงในสายตาเขา ในทางจิตวิทยา คนจะอธิบายตัวเองกับใครก็ต่อเมื่อ เขารู้สึกว่า ฉันต้องพิสูจน์ตัวเองให้คนนี้ยอมรับ และเมื่อคุณอธิบายมากเท่าไหร่ สมองอีกฝ่ายจะตีความโดยอัตโนมัติว่า ฉันมีอำนาจพอที่จะตัดสินเขาได้ จากคนที่ควรให้เกียรติคุณ เขาจะค่อยๆ กลายเป็นผู้พิพากษาในชีวิตคุณ โดยที่คุณเป็นคนมอบตำแหน่งนั้นให้เอง ความจริงที่เจ็บแต่ต้องยอมรับ ถ้าเขาอยากเข้าใจคุณ เขาจะฟังตั้งแต่คุณพูดครั้งแรก ถ้าเขาอยากรักษาคุณ เขาจะระวังคำพูดตั้งแต่แรก แต่เมื่อเขาเลือกทำร้าย แล้วปล่อยให้คุณอธิบายซ้ำแล้วซ้ำเล่า นั่นแปลว่า เขาไม่ได้อยากเข้าใจ เขาแค่อยากเห็นคุณพยายาม และการพยายามฝ่ายเดียว คือการทำให้คุณค่าในตัวคุณลดลงทุกครั้งที่พูด เลิกอธิบาย เท่ากับ หยุดป้อนอาหารให้พฤติกรรมทำร้าย คนที่ทำร้ายใจผู้อื่นจะได้รางวัลทางจิตใจอย่างหนึ่ง คือการเห็นอีกฝ่าย เครียด กังวล พยายามแก้ตัว กลัวจะเสียเขาไป นี่คืออาหารของอีโก้เขา แต่ทันทีที่คุณ หยุดอธิบาย หยุดแก้ตัว หยุดอ้อนวอนความเข้าใจ อาหารทางอารมณ์ของเขาจะหายไป และเมื่อคนเคยชินกับการได้พลังจากคุณ แต่วันหนึ่งมันหายไป เขาจะเริ่มกระสับกระส่าย จิตวิทยาสำคัญ คนจะอยากเข้าใจคุณเอง เมื่อคุณไม่พยายามให้เขาเข้าใจ
ฟังดูย้อนแย้ง แต่เป็นความจริงทางจิตวิทยา เมื่อคุณอธิบาย เขาฟังแบบผ่านๆ เพราะไม่ต้องใช้ความพยายาม แต่เมื่อคุณเงียบ สมองเขาจะเริ่มทำงานเอง เริ่มย้อนคิด เริ่มทบทวน เริ่มสงสัย และความสงสัยนี่แหละ คือจุดเริ่มต้นของการอยากกลับมาเข้าใจคุณ ไม่ใช่เพราะคุณพูดเก่ง แต่เพราะคุณหยุดพูด การเลิกอธิบายไม่ได้แปลว่าคุณผิดหรือแพ้ หลายคนกลัวว่าถ้าไม่อธิบาย อีกฝ่ายจะเข้าใจผิด จะคิดว่าตัวเองผิด จะเสียภาพลักษณ์ แต่ถามตัวเองตรงๆว่า คนที่ทำร้ายคุณ เขาแคร์ความจริงของคุณจริงไหม ถ้าเขาแคร์ เขาจะถาม เขาจะฟัง เขาจะหยุดทำร้าย แต่ถ้าเขาไม่แคร์ คุณอธิบายอีกกี่พันคำ เขาก็จะเลือกเชื่อในสิ่งที่ทำให้เขาสบายใจอยู่ดี ดังนั้น การเลิกอธิบายไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการยอมรักษาศักดิ์ศรีตัวเอง สิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อคุณเลิกอธิบายจริง ๆ เขาจะเริ่มรู้สึกว่าคุณอ่านยากขึ้น เขาจะเริ่มไม่แน่ใจว่าคุณคิดอะไร เขาจะเริ่มย้อนทบทวนบทสนทนาเก่าๆเอง เขาจะเริ่มกลัวว่าคุณอาจไม่ต้องการเขาแล้ว ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นโดยที่คุณไม่ได้อธิบายแม้แต่คำเดียว ประโยคในใจที่คุณควรย้ำกับตัวเอง ฉันไม่จำเป็นต้องอธิบายตัวเอง ให้คนที่ตั้งใจไม่เข้าใจ เมื่อคุณยืนอยู่บนประโยคนี้ได้ พลังในความสัมพันธ์จะเปลี่ยนทันที จากคุณเท่ากับคนที่พยายามรักษา เขาเท่ากับคนที่เลือกทำร้าย จะกลายเป็น คุณเท่ากับคนที่เลือกคุณค่าตัวเอง เขาเท่ากับคนที่เริ่มกลัวการสูญเสีย
ข้อที่ 4 ใช้ชีวิตให้ดีขึ้นต่อหน้าเขา โดยไม่ต้องพิสูจน์อะไรเลย คือการเอาคืนทางจิตวิทยาที่เขาต้านทานไม่ได้ คนที่ทำร้ายใจคุณไม่ได้กลัวว่าคุณจะโกรธ ไม่ได้กลัวว่าคุณจะด่า และไม่ได้กลัวว่าคุณจะเกลียด สิ่งเดียวที่เขากลัวจริงๆ คือ คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น โดยไม่ต้องมีเขาอยู่ในนั้น เพราะนั่นคือหลักฐานที่เงียบที่สุด ว่าเขาไม่ได้สำคัญอย่างที่เขาคิด ทำไมการอยู่ดีขึ้นถึงทำร้ายอีโก้เขามากกว่าคำพูดแรงๆ ลองคิดตามอย่างซื่อตรง ถ้าคุณร้องไห้ โพสต์เศร้า เขาจะรู้สึกอะไร เขาจะรู้สึกว่า ฉันยังมีผลกับชีวิตเขาอยู่ แต่ถ้าคุณนิ่ง เงียบ ไม่อธิบาย และใช้ชีวิตของคุณให้ดีขึ้นจริง ๆ สมองเขาจะเริ่มพังเป็นชั้นๆ เพราะสิ่งที่คุณกำลังสื่อโดยไม่พูดคือ การไม่มีคุณไม่ได้ทำลายฉันเลย จิตวิทยาเบื้องลึก คนที่ทำร้ายคุณต้องการรู้สึกว่าฉันมีผล ไม่ว่าเขาจะทำร้ายด้วยการเมินคำพูด หรือพฤติกรรมซ้ำๆ แก่นแท้ของมันคือ เขาต้องการรู้ว่า ฉันมีอำนาจเหนือความรู้สึกคุณ แต่วันที่คุณไม่ต้องพิสูจน์ ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องโชว์ ไม่ต้องแข่ง และแค่ใช้ชีวิตให้ดีขึ้นจริง ๆ อำนาจนั้นจะหายไปทันที ใช้ชีวิตให้ดีขึ้น ไม่เท่ากับโพสต์อวดหรือแกล้งทำ นี่คือจุดที่หลายคนพลาด การเอาคืนทางจิตวิทยาที่แท้จริง ไม่ใช่การโพสต์โชว์ ไม่ใช่การประชด ไม่ใช่การคับให้เขาเห็นว่าคุณมีความสุข แต่คือการที่คุณมีความสุขจริง ๆ จนคุณลืมไปเลยว่า เขาจะเห็นหรือไม่ เมื่อความสุขของคุณไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อเขา มันจะดูจริงอย่างน่ากลัว และความจริงแบบนี้ทำร้ายคนที่เคยดูถูกคุณได้มากที่สุด ทำไมเขาถึงเริ่มอยากคืนดีตอนที่คุณไม่ต้องการแล้ว เพราะจิตใต้สำนึกเขาจะเริ่มตั้งคำถามว่า หรือฉันตัดสินเขาผิด หรือฉันทำพลาด หรือฉันเสียคนที่มีคุณค่าจริง ๆ ไปแล้ว และคำถามเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าคุณยังพยายามพิสูจน์ตัวเองอยู่ คนจะไม่ทบทวนการกระทำของตัวเอง ถ้ายังรู้สึกว่าตัวเองเหนือกว่า แต่เมื่อคุณไม่ต้องการการยอมรับจากเขาอีก สมดุลอำนาจจะพลิกทันที สิ่งที่เกิดขึ้นในใจเขาเมื่อเห็นคุณดีขึ้นจริง ๆ สับสน เพราะเขาคาดว่าคุณจะพัง ไม่มั่นใจ เพราะเขาอ่านคุณไม่ออกอีกต่อไป เสียดาย เพราะคุณไม่เหมือนเดิม อยากกลับมาเพื่อยืนยันว่าเขายังมีค่าอยู่ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นโดยที่คุณไม่ได้เรียกร้อง ไม่ได้ง้อ ไม่ได้พิสูจน์อะไรเลยจำไว้ให้แม่น คนจะอยากได้คืนในวันที่เขาคิดว่ามันสายเกินไป ถ้าคุณดีขึ้นเพราะอยากให้เขากลับมา เขาจะรู้ทัน แต่ถ้าคุณดีขึ้น เพราะคุณไม่ยอมให้ชีวิตพังเพราะใครอีก เขาจะรู้สึกว่า ฉันกำลังจะเสียเขาไปจริง ๆ และความรู้สึกนี้คือจุดเริ่มต้นของการอยากคืนดี ไม่ใช่เพราะคุณเรียกร้อง แต่เพราะคุณไม่ต้องการ ประโยคที่คุณควรฝังไว้ในใจ ฉันไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับคนที่เลือกทำร้ายฉันตั้งแต่แรก วันที่คุณใช้ชีวิตด้วยประโยคนี้ คุณจะชนะทางจิตวิทยาโดยไม่ต้องสู้เลย
ข้อที่ 5 การไม่เปิดโอกาสให้ใครเข้าถึงอารมณ์คุณอีก คือจุดที่เขาเริ่มรู้ตัวว่า เขาเสียคุณไปแล้วจริง ๆ คนที่ทำร้ายใจคุณไม่เคยกลัวว่าคุณจะจากไป ตราบใดที่เขายังเข้าถึงอารมณ์คุณได้
เขาอาจจะไม่อยู่กับคุณ อาจจะไม่ให้ความชัดเจน อาจจะพูดจาทำร้าย อาจจะหายไปเป็นช่วงๆ แต่ลึกๆ เขามั่นใจอย่างหนึ่งเสมอว่า ถ้าฉันกลับมาเมื่อไหร่ อารมณ์ของเขายังเปิดรับฉันอยู่ และนั่นแหละ คือเหตุผลที่เขาไม่เคยจริงจังกับการรักษาคุณ ทำไมการเข้าถึงอารมณ์ถึงสำคัญกว่าการติดต่อ หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าแค่ไม่ทัก ไม่คุย ไม่เจอ คือการตัดใจ แต่ในจิตวิทยาความสัมพันธ์ สิ่งที่สำคัญกว่านั้นมากคือ เขายังเข้าถึงอารมณ์คุณได้ไหม ถ้าเขาทักมาแล้วคุณยังรู้สึกหวัง รู้สึกเจ็บ รู้สึกอยากอธิบาย รู้สึกอยากให้เขาเข้าใจ แปลว่า เขายังมีอำนาจเหนือคุณอยู่ แม้จะไม่ได้อยู่ในชีวิตคุณแล้วก็ตาม การปิดอารมณ์ไม่ใช่การเย็นชา แต่คือการตั้งเขตแดน การไม่เปิดอารมณ์ไม่ได้แปลว่าคุณใจร้าย ไม่ได้แปลว่าคุณไร้ความรู้สึก และไม่ได้แปลว่าคุณกลายเป็นคนแข็งกระด้าง แต่มันคือการบอกตัวเองว่า ฉันจะไม่เอาหัวใจไปวางไว้ในมือคนที่เคยทำมันแตก คุณยังสุภาพได้ ยังมีมารยาทได้ ยังเป็นคนดีได้ แต่คุณจะไม่ให้ใครกดปุ่มอารมณ์คุณเล่นได้อีก สิ่งที่เกิดขึ้นในใจเขาเมื่อคุณไม่สะเทือนอีกต่อไป วันแรก ๆ ที่คุณเปลี่ยน เขาอาจคิดว่า เดี๋ยวเขาก็เป็นเหมือนเดิม แต่เมื่อเวลาผ่านไป เขาจะเริ่มสังเกตว่า คุณไม่ถาม คุณไม่ง้อ คุณไม่แสดงอาการเจ็บ คุณไม่เปิดบทสนทนาลึกๆอีก และตรงนี้เอง จิตใต้สำนึกเขาจะเริ่มส่งสัญญาณอันตรายว่า ฉันเข้าไปไม่ถึงเขาแล้ว นี่คือจุดที่ความมั่นใจของเขาจะเริ่มพัง คนที่เคยทำร้ายคุณกลัวอะไรที่สุด ไม่ใช่การโดนด่า ไม่ใช่การโดนประจาน ไม่ใช่การโดนตัดขาดแบบโกรธเกลียด แต่คือการกลายเป็นคนนอกในชีวิตของคุณอย่างสมบูรณ์ วันที่เขารู้ว่าเขาไม่สามารถทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณดีใจ ทำให้คุณหวัง ทำให้คุณเจ็บได้อีกต่อไป วันนั้นเขาจะรู้ทันทีว่า เขาไม่มีที่ยืนในใจคุณแล้วจริง ๆ ทำไมเขาถึงเริ่มอยากคืนดีตอนที่คุณไม่เปิดใจแล้ว เพราะการคืนดีไม่ใช่เรื่องของความรักเสมอไป แต่เป็นเรื่องของอัตตา เขาไม่ได้อยากกลับมาเพราะคุณอ้อนวอน แต่เพราะเขาทนไม่ได้กับความรู้สึกว่า ฉันไม่สำคัญอีกแล้ว และเมื่อคุณไม่เปิดอารมณ์ เขาจะเริ่มพยายามทุกทาง เพื่อดูว่าเขายังมีผลกับคุณอยู่ไหม สัญญาณว่าเขาเริ่มรู้ว่าคุณไม่เหมือนเดิมแล้ว เขาพยายามพูดเรื่องเก่าๆ เขาถามคำถามเชิงอารมณ์ เขาเริ่มแสดงความอ่อนแอ เขาพยายามขอโทษแบบไม่ชัด เขาทำดีแบบฉับพลัน ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะเขาเปลี่ยน แต่เพราะเขาเริ่มกลัวว่าจะเข้าถึงคุณไม่ได้อีก การไม่เปิดอารมณ์คือการคัดกรองคนโดยอัตโนมัติ ถ้าเขากลับมาเพราะเขาอยากควบคุมอารมณ์คุณ เขาจะทนกับความนิ่งของคุณไม่ได้ แต่ถ้าเขากลับมาเพราะเขาเคารพคุณจริงๆ เขาจะพยายามโดยไม่เร่ง ไม่กดดัน และไม่ละเมิดเขตแดนของคุณ นี่คือเหตุผลที่การไม่เปิดอารมณ์ทำให้คุณเห็นคนชัดขึ้นมากกว่าคำพูดใด ๆ ประโยคที่คุณย้ำกับตัวเองทุกวัน ไม่ใช่ทุกคนที่มีสิทธิ์เข้าถึงหัวใจฉัน และวันที่คุณยืนอยู่บนประโยคนี้ได้ คนที่เคยทำร้ายคุณจะเริ่มรู้สึกว่า เขาได้เสียแค่ความสัมพันธ์แล้ว แต่เขาเสียโอกาสไปตลอดกาล
ข้อที่ 6 วันที่คุณไม่ต้องการคำขอโทษอีกต่อไป คือวันที่เขาอยากขอโทษคุณที่สุด คนที่ทำร้ายใจคุณไม่เคยรีบขอโทษตอนที่คุณยังเจ็บ ยังร้องไห้ ยังรอคำอธิบาย แต่เขาจะเริ่มอยากขอโทษจริง ๆ ในวันที่คุณไม่ต้องการมันแล้ว ฟังดูย้อนแย้ง แต่เป็นความจริงทางจิตวิทยาที่แม่นยำมาก ทำไมคำขอโทษถึงไม่มีค่าตอนที่คุณต้องการมัน ตอนที่คุณยังเจ็บ คำขอโทษของเขามักจะมาในรูปแบบนี้ ขอโทษนะ แต่ ฉันไม่ได้ตั้งใจ เธอคิดมากไปเอง เรื่องมันผ่านไปแล้ว คำขอโทษเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากความสำนึก แต่เกิดจากความรำคาญ จากแรงกดดัน จากความต้องการให้เรื่องจบเร็วๆ เพราะในใจเขารู้ว่า ต่อให้ไม่ขอโทษจริง คุณก็ยังไม่ไปไหน จิตวิทยาสำคัญ คนจะไม่สำนึกถ้ายังไม่รู้สึกสูญเสีย มนุษย์ไม่ได้เรียนรู้จากคำสอน แต่เรียนรู้จากความเจ็บ และความเจ็บทางอารมณ์จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเขารู้สึกว่า สิ่งนี้อาจไม่มีให้ฉันอีกแล้ว ตราบใดที่คุณยังรอคำขอโทษ ยังหวังให้เขาเปลี่ยน เขาจะไม่รู้สึกสูญเสียแม้แต่นิดเดียว วันที่คุณไม่ต้องการคำขอโทษ คือวันที่เกมพลิก วันที่คุณพูดในใจได้จริง ๆ ว่า ฉันไม่ต้องการคำขอโทษจากคุณแล้ว ไม่ใช่พูดประชด ไม่ใช่พูดให้ดูเข้มแข็ง แต่รู้สึกแบบนั้นจริง ๆ วันนั้นคุณจะหยุดฟัง หยุดรอ หยุดเอาหัวใจไปแขวนไว้กับปากเขา และทันทีที่คุณไม่ต้องการ จิตใต้สำนึกของเขาจะเริ่มส่งสัญญาณเตือนภัย สิ่งที่เกิดขึ้นในใจเขาเมื่อคำขอโทษไม่ใช่กุญแจอีกต่อไป เขาจะเริ่มรู้สึกว่า ต่อให้ขอโทษ คุณก็อาจไม่กลับมา ต่อให้พูดดี คุณก็ไม่ได้อ่อนลง ต่อให้สัญญาคุณก็ไม่เชื่อเหมือนเดิม และตรงนี้เองคำขอโทษจะเริ่มมีค่าสำหรับเขา เพราะมันไม่ใช่เครื่องมือควบคุมคุณอีกต่อไป ทำไมเขาถึงอยากขอโทษตอนที่คุณไม่แคร์ เพราะคำขอโทษไม่ใช่เรื่องของคุณเสมอไป แต่มันคือเรื่องของการคืนภาพลักษณ์ที่ดีให้ตัวเขาเอง เมื่อคุณไม่ต้องการคำขอโทษ เขาจะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกมองว่าเป็นคนผิดอย่างถาวร เป็นคนที่ทำลายบางสิ่งไปแล้วจริง ๆ และมนุษย์ทนความรู้สึกนี้ได้ยากมาก คำขอโทษที่มาช้ามักมาพร้อมความกลัว เมื่อเขาเริ่มอยากขอโทษจริง ๆ คุณจะสังเกตได้ว่า เขาไม่เร่ง เขาไม่กดดัน เขาไม่เรียกร้องการให้อภัย เขายอมรับความผิดโดยไม่แก้ตัว เพราะลึกๆ เขารู้ว่าเขาไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่จะขออะไรจากคุณอีก นี่คือคำขอโทษที่เกิดจากความกลัวสูญเสีย ไม่ใช่ความมั่นใจว่าจะได้คุณกลับมา แต่ความจริงที่คุณต้องรู้ให้ทัน ไม่ใช่ทุกคำขอโทษควรได้รับโอกาส บางคำขอโทษเกิดขึ้นเพราะเขาเหงา เพราะเขาเสียหน้า เพราะเขาเข้าถึงคุณไม่ได้ ไม่ใช่เพราะเขาเคารพคุณจริง ๆ และการที่คุณไม่ต้องการคำขอโทษแล้ว จะทำให้คุณมองเห็นความต่างนี้ชัดเจนมาก จุดที่คุณชนะทางจิตวิทยาอย่างสมบูรณ์ ไม่ใช่วันที่เขาขอโทษ แต่คือวันที่ต่อให้เขาขอโทษ คุณก็ยังเลือกตัวเองได้ วันที่คำขอโทษไม่ใช่เงื่อนไขของความสงบในใจคุณอีกต่อไป วันนั้นคุณจะไม่ถูกควบคุม ไม่ถูกดึงกลับ และไม่ถูกทำร้ายซ้ำ ประโยคที่คุณควรย้ำกับตัวเองคำขอโทษไม่สามารถเยียวยาสิ่งที่ฉันไม่ยอมให้เกิดซ้ำอีก เมื่อคุณยืนอยู่บนประโยคนี้ คนที่เคยทำร้ายคุณจะรู้ว่า เขาไม่ได้แค่เสียคุณ แต่เขาเสียสิทธิ์ในการกลับมา
ข้อที่ 7 วันที่คุณไม่ต้องการให้เขากลับมาอีกต่อไป คือวันที่เขาจะอยากกลับมามากที่สุด แต่ก็สายเกินไปแล้ว ความจริงที่โหดที่สุดของความสัมพันธ์คือ คนที่ทำร้ายคุณจะไม่อยากเสียคุณ จนกว่าเขาจะรู้สึกว่า เขาไม่มีทางได้คุณกลับมาแล้วจริง ๆ ไม่ใช่วันที่คุณร้องไห้ ไม่ใช่วันที่คุณอธิบาย ไม่ใช่วันที่คุณง้อ ไม่ใช่วันที่คุณเจ็บจนแทบพัง แต่คือวันที่คุณไม่ต้องการเขาอีกต่อไปจริง ๆ ทำไมตอนที่คุณตัดใจจริง เขาถึงทนไม่ได้ เพราะตลอดมา เขาเคยอยู่ในตำแหน่งที่ปลอดภัยมาก เขารู้ว่าต่อให้เขาหาย คุณก็รอ ต่อให้เขาทำร้าย คุณก็ยังแคร์ ต่อให้เขาไม่ชัดเจน คุณก็ยังเปิดประตู
แต่วันที่คุณไม่ต้องการเขา ไม่ใช่เพราะโกรธ ไม่ใช่เพราะประชด ไม่ใช่เพราะมีคนใหม่ แต่เพราะคุณไม่รู้สึกอะไรแล้วจริงๆ ตำแหน่งอำนาจของเขาจะพังทันที จิตวิทยาลึกมาก คนจะอยากได้สิ่งที่ไม่ต้องการเขาแล้ว มนุษย์ไม่ได้ต้องการความรักเสมอไป แต่ต้องการรู้สึกว่า ฉันยังมีความหมาย วันที่คุณไม่ต้องการเขา คุณกำลังบอกโดยไม่พูดว่า คุณไม่ใช่ศูนย์กลางชีวิตฉันอีกต่อไป และสำหรับคนที่เคยทำร้าย นี่คือการถูกปฏิเสธระดับอัตตา ไม่ใช่ระดับความรัก ความต่างระหว่างตัดใจจริงกับทำเป็นไม่แคร์ คนส่วนใหญ่ทำเป็นไม่แคร์ แต่ข้างในยังแอบหวัง แอบเช็ค แอบรอ และคนที่ทำร้ายคุณเขาสัมผัสได้ แต่วันที่คุณตัดใจจริง จะมีสัญญาณชัดมาก คุณไม่อยากอธิบายอะไรอีก คุณไม่อยากรู้เหตุผลแล้ว คุณไม่อยากถามว่าเขารู้สึกยังไง คุณไม่สนใจว่าเขาจะเสียใจไหม ไม่ใช่เพราะคุณแข็ง แต่เพราะหัวใจคุณออกจากเกมแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นในใจเขาเมื่อรู้ว่าคุณไม่ต้องการแล้ว ตื่นตระหนก เพราะเขาไม่คุมเกมได้อีก โหยหา เพราะสิ่งที่เคยได้ง่ายหายไป เสียดาย เพราะคุณไม่เหมือนเดิม อยากกลับมาเพื่อยืนยันว่าเขายังมีค่า แต่ทุกอย่างเกิดขึ้นในวันที่คุณไม่รอแล้วทำไมมันถึงสายเกินไป เพราะความสัมพันธ์ไม่ได้พังในวันที่ทะเลาะ แต่พังในวันที่ความหวังฝั่งหนึ่งตายไปเงียบๆ คุณอาจยังพูดดี ยังสุภาพ ยังไม่เกลียด แต่คุณไม่เปิดหัวใจ ไม่เปิดอารมณ์ ไม่เปิดอนาคต และสิ่งที่เขาอยากได้จริง ๆ ไม่ใช่การคุย แต่คือการเข้าถึงคุณเหมือนเดิม ซึ่งมันไม่มีอีกแล้ว จุดจบที่เจ็บที่สุดของคนที่ทำร้ายคุณ ไม่ใช่การโดนด่า ไม่ใช่การโดนตัดขาด ไม่ใช่การโดนเอาคืน แต่คือการเห็นคุณมีชีวิตที่สงบ โดยไม่ต้องมีเขา และไม่รู้สึกอะไรกับเขาอีก เพราะนั่นแปลว่า เขาไม่ได้เป็นแผลในชีวิตคุณแล้ว เขาเป็นแค่อดีต สิ่งสำคัญที่คุณต้องจำไว้ตลอดไป ถ้าเขากลับมาในวันที่คุณไม่ต้องการ อย่าสับสนว่านั่นคือความรัก หลายครั้งมันคือ ความเสียดาย ความเหงา ความเสียหน้า ความอยากเอาความหมายของตัวเองคืน ไม่ใช่ความตั้งใจจะรักษาคุณจริง ๆ ประโยคสุดท้ายที่ปิดเกมได้จริง ฉันไม่ต้องการให้ใครกลับมา ถ้าเขาไม่เคยกลัวจะเสียฉันตั้งแต่แรก เมื่อคุณยืนอยู่บนประโยคนี้ คุณจะไม่ต้องนิ่งเพื่อใคร ไม่ต้องแคร์เพื่อใคร และไม่ต้องเจ็บเพื่อใครอีก สุดท้ายแล้ว จิตวิทยาที่ทรงพลังที่สุด ไม่ใช่การพูด ไม่ใช่การอธิบาย และไม่ใช่การเรียกร้องให้ใครเห็นค่า แต่คือการดึงหัวใจตัวเองกลับมา เมื่อคุณนิ่ง ไม่แคร์ ไม่เปิดอารมณ์ และไม่ยอมให้ใครเข้าถึงความรู้สึกคุณง่าย ๆ อีก คนที่เคยทำร้ายคุณจะเริ่มรู้สึกสูญเสีย ไม่ใช่เพราะคุณเปลี่ยนเขา แต่เพราะคุณเลือกตัวเอง จำไว้ให้ดี คนจะไม่กลัวการเสียคุณ ถ้าเขายังมั่นใจว่าคุณจะรออยู่ตรงเดิมเสมอ แต่วันที่คุณไม่ต้องการคำขอโทษ ไม่ต้องการคำอธิบาย และไม่ต้องการให้เขากลับมาอีก วันนั้นเอง คุณจะชนะทางจิตวิทยา โดยไม่ต้องสู้กับใครเลย ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณรู้สึกนิ่งขึ้น เข้มแข็งขึ้น หรือกล้ารักตัวเองมากขึ้นแม้เพียงเล็กน้อย นั่นแปลว่า คุณกำลังก้าวออกจากความเจ็บ ไปสู่ชีวิตที่สงบกว่าเดิมแล้ว ดูแลหัวใจตัวเองให้ดี เพราะไม่ใช่ทุกคนที่คู่ควรกับมัน